ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เปิดตัวคู่มือและการจัดห้องสุขาสาธารณะสำหรับทุกคน เพื่อแสดงถึงหลักการพื้นฐานและตอบสนองความต้องการของคนทุกกลุ่ม สอดคล้องตามหลักการสิทธิมนุษยชนและภารกิจหลักของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว รวมทั้งเป็นห้องน้ำต้นแบบและเป็นทางเลือกให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.รวมถึงหน่วยงานราชการและสถานประกอบการสำหรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการและนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมโดยมุ่งตอบสนองต่อความต้องการและความจำเป็น รวมถึงบริการที่ครอบคลุมทุกกลุ่มสังคม เพศชาย เพศหญิง ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้มีความหลากหลายทางเพศ เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกันมากถึง 18 คันบนถนนสายมหิดลเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ย้ำเส้นทางนี้ใช้ความเร็วกันมาก ฝ่าฝืนไม่เว้นระยะห่าง ชาวบ้านที่อยู่อาศัยบนอาคารได้ยินเสียงชนดังสนั่นหวั่นไหวต่อเนื่องกันหลายครั้งในเวลาใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นก็เปิดหน้าต่างออกมาดู พบว่ารถยนต์ชนกันถึง 11 คันในช่องจราจรด้านในสุด เป็นรถเก๋ง 10 คัน รถตู้ 1 คัน สำหรับถนนสายนี้เป็นเส้นทางหลักหรือเรียกว่าวงแหวนรอบที่ 1 มีการจราจรหนาแน่นและมักใช้ความเร็วจนเจ้าหน้าที่ต้องทำป้ายสัญลักษณ์ให้เว้นระยะห่าง เตือนให้ระมัดระวังเพราะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง นายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเปิดการฝึกซ้อมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดศรีสะเกษปี 2568 มุ่งรับมือภัยทางอากาศและภัยจากการกระทำของกองกำลังนอกประเทศ เพื่อทดสอบความพร้อมของบุคลากร ทรัพยากร ระบบการประสานงานและสื่อสารของทุกภาคส่วน ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุประทะระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา บริเวณชายแดนช่องบกอำเภอน้ำยืน ทำให้ต้องยกระดับการป้องกันภัยและเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นในทุกพื้นที่ชายแดน จังหวัดจึงออกคำสั่งจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ พร้อมจัดทำแผนปฏิบัติการเฉพาะกิจพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังและแผนอพยพประชาชนจังหวัดศรีสะเกษปี 2568 ขึ้น ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีบุกจับสาวทอมแสบตะเวนกินหมูกระทะหาเหยื่อร้านค้าหลอกโอนสลิปปลอมผู้เสียหายหลายรายทั้งร้านหมูกระทะร้านขายของชำและรถรับจ้างรวมตัวกันวางแผนตามจับสาวทอมรายนี้ให้เข็ดหลาบโดยใช้สาวสวยตีสนิทก่อนล่อสาวทอมรายนี้ให้ออกมานัดพบกันเพื่อพาไปกินข้าวจากนั้นผู้เสียหายก็แจ้งให้นักข่าวช่วยประสานตำรวจมารอเมื่อกินอิ่มแล้วก็เดินออกจากร้านตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีแสดงตัวเป็นตำรวจเชิญตัวไปที่สภ.เมืองอุดรธานีสาวทอมมีท่าทีหน้าตาไม่สำนึกผิดท่ามกลางผู้เสียหายหลายคนก่อนที่ผู้เสียหายจะบันดาลโทสะใช้ฝ่ามือตบไปที่หัวสาวทอมหนึ่งครั้ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและโรงไฟฟ้าพระนครใต้ จัดโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ทำฟันฟรีสำหรับประชาชนในพื้นที่ตำบลบางหัวเสือ เพื่อดูแลและส่งเสริมสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยรอบโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ให้สามารถเข้าถึงบริการด้านทันตสาธารณสุขได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกฟผ.กับชุมชนในพื้นที่อีกด้วย ซึ่งการให้บริการในวันนี้ก็จะมีการตรวจสุขภาพช่องปาก ขูดหินปูน ถอนฟันและอุดฟัน สำหรับประชาชนทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมทั้งสิ้น 48 ราย ให้บริการโดยทีมทันตแพทย์และเจ้าหน้าที่จากคลินิกทันตกรรมบ้านรักยิ้ม ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรวิทย์